สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเดินตลาดกันนะครับ วันนี้จะเป็นตลาดเย็น ตลาดนี้มันจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนจะเยอะ ขายข้างถนน ประมาณนี้แหละพี่น้อง ชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ของกินหลายๆ พี่น้อง คนก็หลาย ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาซื้อมาหากันได้นะครับ กับข้าวเยอะมาก มีให้เลือกซื้อ มีให้เลือกหากันเยอะแยะ ขนมของหวานของกิน ประมาณนี้แหละครับ กับข้าวทั่วไป มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ
440 บาท
ตลาดลาวครับ อาหารลาวๆ ปลาซิวไหม ไซส์ดีนะ ไปหมก
ตามสบาย อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
มีฮอดหวายนะ โอ้ หน่อไม้ก็น้อยๆ ดิ หน่อน้อยๆ พอแกงเลยครับ เราก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ภายในตลาดนะครับ ผลหมากรากไม้ ปูปลา ของกินเพียบ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย นี่มะม่วงพี่น้อง เป็นตากินขนาดเลย มะม่วงสุก แตงโม อาหารสด อาหารทะเล ผลหมากรากไม้ครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ เป็นตลาดใหญ่ครับ ตอนนั้นแหละ ซื้อ
หมูยอ
ไปเฮ็ดกินนี่
แม่น
ซื้อทีหนึ่งก็กินได้สองสามมื้อไปแล้ว มาทีหนึ่ง ตุนเสบียง นี่ครับ ลูกชิ้น พวกผัก พวกเครื่องต้ม เครื่องแกงครับ เยอะแยะครับ อาหารอีสาน อาหารไทย อาหารลาว อาหารใต้ อาหารเหนือก็ว่ากันไป เพียบครับ พามาเดินชมตลาดกันนะครับ ตลาดยามมื้อแลง ตลาดเย็น เพื่อจะได้ของกินแซ่บๆ กลับบ้าน ติดไม้ติดมือกลับบ้านไป หากิน ตอนนี้ก็จะเป็นกระเป๋า คลิปนี้มันเป็นคนหลายครับ ก็เลยต้องได้มานั่งพากย์เสียง ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ